สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวครับวรพจน์การช่าง โอ้ลมแรงนะครับ โน่นนะครับ ไปไกลเลยครับ อันนี้เป็นศิษย์เจริญ ข้าวเต็มแล้วครับ รอรถใส่ข้าว สวยครับคันนี้ ศิษย์เจริญการช่าง 2022 โอ้ลมมาแล้วฝนจะตกไหมเนี่ย ลมมาแล้วครับ ฝนน่าจะตกแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวไปดู โอ้ไปไกลนู่นนะครับ เดี๋ยวมาดักดู โอ้ถ้าเสียงลมเข้าไปก็ต้องขออภัยนะครับ ลมฝนมาแล้ว เอาคลุมผ้าแล้วครับ ไปไว้ก่อน เอาผ้าคลุมก่อนครับ อีกคันก็รอรถใส่ข้าวครับยังไม่มาก็ต้องจอดครับเต็มแล้วเต็มอุ้มเลย ลมมาแล้วครับ ลมมันแรงเกินครับ พัดกล้องนี่ แรงมาก ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าลมมันแรง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ